ฮึบ ฮึบ ฮึบยินดีต้อนรับกลับมาสู่ยิมของผมนะครับ ไม่เอาแล้วทำอาหารให้คนอื่นกิน ผมจะส่งคนอื่นไปกินข้าวต้มที่โรงพยาบาล โอ้โห ดูกล้ามที่กำยำของผมสิครับ เหมือนข้อมือหักเลย แล้วเราไปลองฝีมือกับกระสอบทรายอันนี้กัน ด้านบนของคำว่า corner boxing นะครับ นี่ก็คือใบหน้าของศัตรูนะครับ corner boxing ก็คือลำตัวตรงนี้เลย และใต้ลูกศรนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
เราต้องตั้งการ์ดประมาณนี้นะครับ ศอกข้อศอกไม่ชิด เวลาเขาอัปเปอร์คัตจะโดนคางได้ ต้องการทั้งขมับทั้งแก้ม และตรงนี้จะการแบบหมัดฮุกตรงได้ดีมากๆ เอานะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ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 ยกแรกตายแน่นอน ในเมื่อเรารู้แล้วเทคนิคในการต่อสู้เราไปลองกับหุ่น ให้เราเหมือนกับว่าทำเป็นต่อยวึดอย่างนี้นะครับ เหมือนชักดาบ อี ไอ แล้วก็แบ็คแฮนด์นี่เลยหน้าสั่นครับ แต่ถ้าสุดท้ายเป็นวิชาต้องห้าม คืออย่าเอาไปใช้กับใครเด็ดขาด ไม่งั้นคุณอาจมีสิทธิ์ถูกประหารชีวิตเลยนะครับ ให้เรากำหมัดแน่นๆนะครับ ศอกชิดกับเอว แล้วเราก็ส่ายซ้ายส่ายขวา สวัสดีครับโค้ชสอนผมมาเยอะแล้วอยากลองฝีมือกับผมบ้างหรือเปล่าฮึบ อ้าว เฮ้ย อ๋อ เขาไม่มีตัวตน เพราะคนคนนั้นเขาไม่ได้เห็นในสายตา หลังจากที่เรากวนตีนโค้ชเสร็จนะครับ รีบไปสร้างผลงานดีกว่า เดี๋ยวโดนโค้ชกระทืบ มันจะมีตัวละครให้เราเลือกเยอะมากๆ แล้วก็จะบอกด้วยว่าความสามารถพิเศษอะไรได้เปรียบอะไรเสียเปรียบนะครับ No obvious weakness ไม่มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะครับ ผมเป็นคนเอเชีย ผมว่าผมควรเล่นคนเอเชีย อันไหนคนเอเชีย อันนี้คุณลีโอโบริโนนะครับ The Lion หรือราชสิงห์ การป้องกัน cocky ก็คือหละหลวมและทุเรศเลย โอ้โห นาย เหมือนจะเท่นะเนี่ย นี่บ๊อบบี้เนชนะครับ The Operator Well Rounded ก็ไม่มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบ โอเค ผมเอาคนนี้แล้วกันนะครับ หน้าตาแกเหมือนกับคนขายกุ้งอบวุ้นเส้นแถวเยาวราช และให้เลือกคู่ต่อสู้นะครับ อันนี้คือผู้ร้ายนะครับ จากในหนังเลยไอเวนเดรโกนะครับ เราไปต่อยกับพระเอกดีกว่า เพราะยังไงผู้ร้ายอ่ะมันก็แพ้อยู่แล้ว ไม่งั้นเขาไม่ขึ้นชื่อว่าผู้ร้ายหรอกครับ ร็อกกี้บาโบนะครับ The Italian Stallion นะครับ เราไปต่อยกับพระเอกนะครับ มุมน้ำเงิน มาแล้วร็อกกี้ครับ โอ้โห ชนะ ห้าสิบสี่ ครั้งโดยน็อกเอาท์หมดเลย เอาแล้วไง มุมแดงนะครับ โอ้โห ดูซิกแพคพี่กันสิ โอเค เอาเลย ไม่โดน นี่เต็มหน้ากันกันได้ต่อยหน้าฮึบฮึบโดนหน้าอีกแล้วฮึบฮึบฮึบนี่นี่เนี่ยกันได้ นี่เต็มหน้าอีกแล้ว บล็อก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  บล็อกหน้าเหรอ ไม่โดน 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 นี่แน่เต็มหน้าเอาดีดังหักแล้วโอ้ยดังหักอยู่แล้วนี่ ฮึบฮึบ ฮึบนี่โดนแล้วไม่โดนไม่โดน หงายหงาย โอ้ยการหลุดการหลุด เต็มหน้า ลบลบดิลบดินั่นแหละแลกกันแลกกันดิแลกกันดิ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนนี่หลบเป็นด้วยเหรอ อะไรคุณฟูงทำผมกัดหลุดอ่ะ โดนหลอกอ่ะโอ้ยล่วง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 ลงไปเอ้ยมา มา นี่นะไอ้ อยากกันได้เยอะกว่าเลือดมากกว่าเลือดมากกว่าเหรอ อืมอืมอืมเอาดิหงายหงาย uppercut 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 ต่อยหำตาที่สองมา ผมต้องเก๊กแบบกังฟู มา อะไรวืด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  วืดหน้าแดงแล้ว ต่อยพระเอกต่อยพระเอกผมไม่ได้ผู้ร้ายนะ อืมอืมอืม ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน กันได้กันนะอืมอืมเต็มหน้า นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ รัวรัวรัว นี่เต็มหน้าบอกได้ หงายหงาย หงายหงายหงาย ไม่โดนไม่โดนนี่ นั่นแหละนั่นแหละ ไม่โดนเต็มหน้าเต็มหน้า วืด เดินไปไหนไม่รู้โอ้ยการหลุด กันได้นี่นะ นี่ต่อยต่อย โอ้ยน็อก อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่ง การหลุด โอ้หลุดมุม มามา อืมต่อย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 ตูดด้วย อีกหัวนม ยีกหัวนม ยีกหัวนม นี่แน่น็อกเอาท์ไปในสองนาทีต่อยโดนนะครับเจ็ดสิบห้าครั้งเลยอ่ะผมสวนกลับได้สิบสี่ทีเราป้องกันเขาได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อเราชนะแล้วเราต้องให้เกียรติศัตรูนะครับ แล้วเราก็คว้าชัยชนะมาได้นะครับต่อให้เราเป็นผู้ชนะเราก็ต้องฝึกฝนอยู่เสมอนะครับตู้เข็น ตู้โลเข็น ใครอยากเห็นคู่ต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับติ๊กปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนให้พลาดการลงคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เอ๊ะจะตายแล้วเนี่ย